แมตช์ชิงแชมป์โลกหญิงเกมขับชาแนล เบธฟินิกซ์ผู้ท้าชิงเจอกับมิสจี อีกอย่างนะแอดไม่รู้ว่าอากิระจะมาใช้สิทธิ์มันนี่ตอนไหน ก็นั่นน่ะดิ แต่ในศึกใหญ่นี้ <coughs> มีให้ลุ้น อยู่สามเส้นน่ะ รอมาสแมกดาวน์ NXT
The following contest is scheduled for one fall
มารอดูว่า ศึกนี้
and is for the World Women's Championship.
จะมาหรือเปล่า ถ้ามิจีป้องกันได้เก่งมาก
The Hall of Famer, Beth Phoenix, a true pioneer.
เจอของแข็งเลยรอบนี้ ออกมาก่อนครับผู้ท้าชิง เบธฟินิกซ์ เห็นกล้ามแขนแล้ว วันๆแทนมิดจีเลย โดน clothesline ทีคอไม่หลุดแล้วเนี่ย
Without question, one of the
แขน
best, most purest natural athletes we have ever seen in WWE.
ใหญ่กว่าขามิดจีมั้งเนี่ย และเจ้าของแชมป์ครับ มิสจี สุดยอดซุปเปอร์สตาร์ของช่องนี้
One-on-one action coming up here, guys, and I'm willing to bet this will be one we won't soon forget.
ผมชอบดู Survivor Series มากทีม
Totally agree, Michael. When you have two superstars as hungry as these two competing in the ring, you can bet it'll be memorable.
ลิฟกับทีม เบ กเหรอ แอดต้องเอาล่า แอดต้องเอามาล่างผีไปเอาแชมป์รอคืน ถ้าล่างผีไอเจ้าโม มาด้วยไม่ได้นะ งั้นส่งเจ้าโมไป เจอคนอื่นก่อน งั้นแชมป์แท็กทีมหญิงอาจจะไม่ต้องป้องกันก็ได้ศึกนี้ เอาโมไปเจอคนอื่นแทน
Introducing the challenger from Buffalo, New York,
ผู้ท้าจริงครับ จากบัฟฟาโลนิวยอร์ก
the Glamazon,
เดอะกาเมซอน
Phoenix.
เบธฟินิก นี่
Introducing the champion
ฝั่งแชมป์
from Bangkok, Thailand.
จากกรุงเทพไทยแลนด์
She is the World Women's Champion, the best
สุดยอดซุปเปอร์สตาร์
superstar, Miss
มิสจี
G.
ดูท่าลิฟจะได้มาเป็นแชมป์รอมั่ง
If you were thinking about moving, you'd better apologize.
แล้วโมจะไปเจอใครล่ะไม่รู้ คิดสด <laughs> เอาละครับเบส แอดมีตัวอเล็กซ่าบิทร่างผียัง ร่างที่แอดสร้างไว้ก็ พยายามให้มันเป็นร่างผีอยู่ มันเป็นหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้ชุดดำๆลุยคู่นี้
Singles action is underway, and in this one, I wouldn't attempt to predict what's going to happen.
เอาโหเบ สมาจับ Sidewalk Slam ก่อน
I'd just be ready for anything.
โอ้ย เปิด ก่อนได้เปรียบ
Sometimes that's all you can do.
ทุบใส่
When I looked at the card for tonight, this one definitely stood out as one you don't want to miss.
จิกหัวมาฟาดใส่พื้น ยำใหญ่
What a stomp!
โอ้ยผู้ท้าชิงมาโหดเกิน
Good grief.
มิจีบอกใจเย็นๆป้า ขอหนูเอาคืนโอ้โหเกี่ยวคอแบบอย่าง
Nailed it.
สวย
You got to believe this one's over.
จับเบสขึ้นมาเบส เกี่ยวคอเป็นเหมือนกันโอ้โห จับขึ้นมาครับ ฟันศอก ศอก ติดเชือกเอาโดนมิจีเสยไม่ตกเกาะเชือกอยู่ มิจีต่อย
Down to the floor.
ล่วงดิ ตามไปดูผลงานครับ เอาตามไปเตะโดนเบสจับขา ดากอนสคู จับมิจีขึ้นมา บิดแขน มิจีศอกหลัง เตะเอาโดนจับโดนศอกไป
She wants to do this in the ring.
หุ่นคนละเบอร์เลย ตัวนิดเดียวเองมิจี จิ๋วแต่แจ๋วนะ <laughs> นี่ครับเกี่ยวคอเลยหูเกี่ยวอย่างเดียว ใช้ความไวเป็นประโยชน์ ลากเบสฟินิกมา เอาครับมาดัดซะหน่อย เอาขาเกี่ยวไว้ กางแขนออกมา
This might be it. Oh, my.
ดึง ขึงเลย เมื่อยเลย ปา เบส
She's looking at it.
โอ้โหโดน หักแขนต่อ cross arm breaker
Challenger starting to falter. But you can bet she won't let this golden opportunity slip away now.
โอ้ยเบสฟินิกแข็งแกร่ง ครับขึ้นมาต่อยต่อย
Pump the brakes a bit, Cole.
ต่อยมิจี
Ah, she gets out of it.
ต้องรีบปล่อย ก่อน
Has renewed life now, Michael.
เดี๋ยวหน้าเสียโฉม
Definitely not where you want to be right now.
โอ้ จับเบสฟินิกอุ้ม ครับ
Gotta find a way to get out of this, Michael.
แล้วไปโยนกระเชือก แชมป์ตอบโต้บ้าง จับโอ้จับรวบไว้ครับโอ้ขาหนีบไว้ ล็อกแขนไว้ดามไว้ มิจีชอบเล่นท่ายาก เฮ้ยลูกศิษย์แอดมินมันต้องโชว์ เอาโดนปาเบสโชว์ศอกใส่ ตุ้ยลำตัวจับ arm drag โอ้โห เบสฟินิก
Got the oh, what impact!
เอาแขนมิ จีฟาดพื้นอีก จับมิจีขึ้นมามิจี uppercut เอามิจีเหวี่ยงเบสเข้ามุม ปั๊มด้วยไหล่ตีลังกาแล้วก็วิ่งมาปั๊มอีกโอ้โห เอา อะไรครับ มิจีขี่คอครับ
Oh, from behind.
เกี่ยวมาโอ้โห ม้วนหน้ามา
Frankensteiner.
Nice. She is on fire.
จับขึ้นมา โอ้ยอีกแล้ว
What impact. And she drops her.
ท่าม้วน
That was about as in your face as it gets.
เอาละครับ รอสังหาร
She might have it.
Black Widow ครับ
Oh my goodness, this hurts.
Black Widow Black Widow เบธฟินิกยังไง
Oh!
Black Widow เอา โอ้ยแกะออกครับ drop toe hold
And whoa, impressive.
แข็งแกร่ง
You can say that again. I never thought she'd break free from that one.
ไม่ยอม ง่ายๆจับมิจีมา Backbreaker ตัวแทบหัก
Talk about dismantling your opponent.
คนดูโหเฉย ไม่สนต่อยหน้ามิจีเ
Right in the mouth. Relentless.
Enough already.
อาให้แหก กด แล้ว
Can she keep her down?
หนึ่ง
And the shoulders up.
โอ้โหได้แค่หนึ่ง
Not even close.
เอา จับมาเข่า
And setting him up.
กระแทกครับ
Sharp knee.
มิจีโดนเริ่มน่วม จับมิจีขึ้นมา เหวี่ยงมิจีครับเบส
Harsh impact.
ปั๊ม clothesline กอง
Taken off her feet now.
And you're not going to win many matches down there.
จับมิจี ขึ้นมาต่อเลย
I can tell you that.
เอาไปมุมเดิม
Oh,
ปั๊มอีก โอ้โห
when she gets in attack mode,
สองดอก
look out.
มิจีเริ่มน่วม จับมิจีขึ้นมาบิดคอ เคยดูเบสฟินิก กับออซัมคองป้าเบสยกขึ้นเฉยเหรอโอ้โห
That's how you wear down your opponent. Oh, going right after the neck.
จอมพลังเหลือเกิน พายุมิจีมาแล้ว เอามาแล้วนี่ไงท่อนแขน เอาโดน clothesline นอนอีกแล้ว
Both these superstars appear to be operating on fumes here, guys.
ป้าเบสจับขึ้น มา เหวี่ยงไปนู่นมุมเดิมมุมโปรดใช่ไหมเนี่ยโอ้โห มิจีเหวี่ยงกลับเอาป้าเบสเหวี่ยง
Boom! What a right.
ต่อย จับมิจีครับ ยกขึ้นไปนั่งแท่น
She's up on that top turnbuckle.
ตบเอาตบอะไร ตบ
She won't be for long.
ตบโดนแล้วโอ้โหรัวเลยมิจีตกลงมา โอ้ย ผู้ท้าชิงดู ได้เปรียบมากตอนนี้ เอา
Double underhook applied.
จับโอ้โห ทำอะไรครับ
Up and
โอ้จับขึงโอ้โห
double land slam. Free fall.
ท่าจอมพลัง กดด้วยโอ้โห
Going for the cover.
1 2ได้แค่
Digging deep for a kick out.
2 ครับ
She just will not go away.
โอ้ย ลากศพมิจีมากลางเวที เอามายืดแขน
This is a grueling championship match. Nobody wants to lose this opportunity.
โอ้เยาะเย้ยใครอะป้า โอ้โห เดินหามุมครับ
This is a grueling championship match.
ลากมิจีมาอีก
Nobody wants to lose this opportunity.
กระทืบใส่ท้องโอ้ย จับมิจีมานั่งอีก เอามิจี จิ้มลำตัว
Beth Phoenix's toughness getting tested here.
สู้ หนูจะ สู้แล้ว
I think it's safe to say that this is not at all how the challenger envisioned this one going.
เอาโดนป้าเบสเวียง
I would never question her toughness, but at this point, I just don't see how she can win this match.
เอามา มุมเดิมอีกแล้วโอ้ โห เอากองครับป้าเบส
She's simply taking too much offense.
โดน ยำส้น เท้าครับ
Well, she's definitely not looking good right now, but the truth is, outside of the referee,
เอามิจี ตั้งหลัก กระโด ด leg drop โอ้โห
nobody involved in this match is looking good.
เต็มก้านคอ เอากดเลยโอ้โห
Here's the pin, title on the
1
Here we go!
line.
2 ได้แค่ 2 อีก
I wouldn't have been surprised if that was it.
แอดเล่นแบบนี้เหมือนไปดูเขา
Wow. Wow.
ปั้มจริงๆเลย
That's pure power, guys.
โอ้โหเหรอ มิจีเอาป้าเบสขึ้นมาครับ
She's beautiful technique.
นำร่องแล้ว clothesline clothesline
Got a little something brewing here. Getting it done.
ก้มหลบ
You can see the confidence just beaming from her right now.
ดีดหน้าให้ จับป้าเบสขึ้นมา
She might have it.
วิ่งมาเอารอบนี้รู้ทันเหยียบท้องแล้วโอ้โห เบสมาโหดแล้ว นี
Oh my goodness, crushing it.
่ จับมิจีขึ้นมา
When she gets in attack mode,
ขย่ำต่อ
look out. I think she's trying to prove a point here.
เอามิจี รู้ทันเจาะยาง เอาถีบไม่โดนอีก มิจีเอาขึ้นมา เอาไม่โดนอีกโหหลบกันเก่งเหลือเกิน
She's looking at it.
เอารอบนี้ครับมิจีใส่เป็น
Oh, nasty impact.
จีเลียดโอ้โห หัวทิ่มเลย ลากศพมา เอามาใกล้ๆเชือก
Ah, come on.
อัน แน่เล่นตุกติก
By any means necessary, Cole.
1 2 สะเอ
I thought that was it.
้ยยังไม่ 3
Wow. I thought for sure that was it.
<laughs> ตุกติกแล้วนะ มิจีครับ จับเบสไปไหน เอามาโขก turnbuckle
This might be it. Oh, my.
โขกไปแบบ combo กับ turnbuckle นี่ ป้าเบสนอน
This is a grueling championship match.
มิจี ครับ อะไร ต่อ
Nobody wants to lose this opportunity.
เอาขามาขัด แล้วก็ดีดโอ
You've got to believe this one's over.
้ยหักขา เอาพลิก ไปอีก เอาตั้งท่าดีๆหลังกาหน่อย
This is a grueling championship match.
moonsault
Nobody, this could be all she wrote.
เอาหักแขนอีกแล้ว cross arm breaker หักแขนเอาเบสก็ขึ้นมาอีกเอา
She better do something fast. A quick reversal by Beth Phoenix.
ต่อย ต่อย
She's able to break out of it.
ต่อย โอ้โห มันจริง คู่นี้ เว้ย
The lesson to learn here, Cole, is that you can never count her out.
เอามิดจีจับโดนเบสถีบ วิ่งมาหลบได้ clothesline ได้อยู่
We're looking at complete domination here.
เอาโดนเตะย้อนสอน เอามิจีเหวี่ยงเบส เอาหมุนเตะไม่โดนอีก เอาเตะโดนอยู่ ป่าเบส ผลักทิ้งไป มิจีรวบคอ รวบไว้ คนโหเลย โหป้าเบส เหวี่ยง เลยไม่สนใจ
An amazing match so far, guys, but it looks to me like we're possibly nearing the end here.
คำโห เอา reverse ครับ
Look at the look in her eyes.
มิจีเรา
She's in the zone now.
ศอก โอ้จับนั่งแท่นเอาไม่นั่งครับถีบขา ล่วงมากระโดดเหยียบโอ้ย เล่นท่าโหด เอามิจีบอกว่าเปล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 ่า เปล่าอะไร แอดสร้างตัวละครแอดได้ใส่ท่าให้มันไหม ใส่ครับผม ถ้าไม่ใส่มันจะ ใช้ท่าเหมือนกัน
I don't know how much more these superstars can take, guys.
หมด เอาโอ้ย arm drag เลยครับเบส
You'd have to think something's got to give here soon.
เอาสู้แล้วมิจี เอา ถีบกลาง
Drop kick hits the mark.
อากาศ ลอย โอ้ยเบสกองเลยเหรอ
We've seen this before.
เอามิจีครับ ขัดขาไว้ หักขา เอา
She's almost out of it.
หักขาครับโอ้โหเบสไหวไหมเบสฟินิกกระดึบกระดึบเอาตบตบหน้าแข้ง
Look at that, she escapes.
ต่อยโอ้ยยังรอดอีก
Talk about coming up clutch, guys.
กระเพกเลย
She might have it.
เอาจับโห จับขึง
Harsh impact.
โอ้ยขึงบนบ่าครับโอ้ยมิจียังไงมิจีมิจีไหวไหมไหวไหมเอา ยังไง เอามิจีไม่ไหวครับโอ้ย เสียแชมป์ คนดูโหละงมเลย
And with that, welcome to the Beth Phoenix era.
เบสฟินิกแชมป์ โลก หญิงเกมขับ Channel คนใหม่
Now let's take a look back at these ladies in action.
คนดูโหสนั่นเลยครับ
That's a woman on a mission. Remember this? Highlight for one superstar, low light for another.
เอามาล่างผีไม่ต้องเอาโมมาก็ได้ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบท่า
And finally,
signature ของมาเลยทำไมอ่ะ มันก็แรงอยู่ เอายกขึ้นมาแล้วก็ เข่า
Here is your winner and
กระแทกใส่อ่ะ โหดอยู่นะ
new World Women's Champion,
ไม่สมแชมป์นางเบส
the Glamazon, Beth Phoenix.
ฝีมืออยู่
I don't know too many people that wouldn't have tapped out to that.
แต่คนดูโห
You know, nothing made me happier than when I'd lock in Lucky 13 and make my opponents tap out.
ฟังเสียง ดู
And it'll be interesting to see the ripple effects this win has in the weeks to come.
โอ้มิ จีนอนหมด สภาพก็ล่าง สงสารเหลือเกิน ถือมาตั้งนาน มาโดนเบสทีเดียว แชมป์หลุดเลย ก็ดีใจด้วยกับป้าเบสนะครับ แชมป์ของแชมป์ของช่องนี้